อ้าวสวัสดีครับมาพบกับเรานะครับใน
สวัสดีครับ
ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับ
อ่ะ อี พี สอง
ในซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองหรือว่าซุ้มรังคาสีน้ำเงินนะครับ วันนี้นะครับ
อ่า
วันนี้ก็มา ให้เกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับการนั่งช้างขี่ช้างนะครับ
สอนอืมเก็บความรู้นิดๆหน่อยๆเราก็เคยพูดไปในไลฟ์สดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับว่าการนั่งช้างยังไงนะครับ ให้
ถูกวิธี
ดูแบบถูกวิธีแล้วก็
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็ อะไรนะครับว่า ระมัดระวังที่สุดนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยววันนี้เราจะนำเสนอเรามีนักแสดงด้วยใช่ไหมครับวันนี้
วันนี้
จะมี
จ้างอ่ามามาแต่ไกลครับมาจากบ้านมวลครับบ้าน อ่าโนนมวล
อืมเอาเชิญเชิญนักแสดงหน่อยครับหมูแบนเราไปเชิญไปเชิญว่ะ
ครับมาแต่ไกลครับ โอ้
<laughs> เอาเชิญครับ โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
อ่าวันนี้มีนักแสดงเพิ่มนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้
อาจะให้เขาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้นะครับจะให้ควานเต้ยนะครับเป็น ผู้
แสดงให้ดู
แสดงแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพ่อพ่อแม่เอฟซี
อ่าน
นะครับว่ารู้เอาความรู้ตลอดการนั่งช้างเนาะ
อ่า เออนั่งแบบไหน
การนั่งช้างแบบไหนนะครับ
โตเคยหูว่าอาจารย์เคยสอนมาการนั่งช้าง
ไม่ครับโอ
ที่ถูกวิธีเอายังโอ้ไง
้ อันนี้คือยังเรียนไม่จบหลักสูตรนะ
ยังเรียนไม่จบหลักสูตรเออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยไปโรงเรียนโดดเรียนโรงเรียนนะครับ
เอาโดดโรงเรียนบ่อย
เดี๋ยวเราจะให้ไปลอง ขี่พ่อใหญ่ดูนะครับ
เออขึ้นพ่อใหญ่ดูก่อนเนาะ
อ่าว่าพ่อใหญ่จะให้ขึ้นไหมถ้าไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนไปเชือกอื่นนะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนนักแสดงเราจะกล้าไปขึ้นพ่อใหญ่หรือเปล่านะครับ
อ้าว อ่าเดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยว เราพ่อใหญ่ก่อนครับเนี่ยครับคันเข้าช้างนะครับต้องถอดรองเท้าอย่างนี้นะครับ
เออเออเออ โอ้การเข้าช้าง
เพื่อจะได้อ่าคล่องแคล่วนะครับอืม
ที่ถูก คล่องเนาะ
อ่ะ อ่า
คือวะ โอ้บ่คือวะ <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ยกขาครับตรงนี้
พ่อใหญ่ทำยังไงครับเมื่อกี้รู้ไหม
ฮะ
พอพอบอกให้ยกขาพ่อใหญ่ทำนี้
เออ
เราอย่างนี้ครับทำอย่างนี้
เออ หันแล้วไม่เอาครับ
คือ คือพ่อใหญ่ไม่ไม่เคยขี่มานานแล้วนะครับ
ดู ถ้า ถ้าช้างที่จะให้ขึ้นคือถ้าสะกิดขาปุ๊บ
คือเขาจะให้ขึ้นเลย
เอออันอันนี้คือ
อ่าเดี๋ยวเรา
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านเดี๋ยวเราไปหา
ปลดเกษียณแล้วคุณตาไม่ทำงานครับ
ไปดูพี่เซมดีกว่าอ่าไปดูพี่เซมดีกว่าครับไป
อืม
เดี๋ยวว่าพี่เซมของเราเนี่ยจะให้ควานไหนประจำไหนเดี๋ยวไปทำความสะอาดประจำนะครับเดี๋ยวเอาตัวตัวหมุนไม่นำจัน
อืม
อืมเดี๋ยวจะให้ควานเต้ยอ่าขึ้นไปให้นั่งช้างแบบไหนนะครับถึงจะดูว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าง่ายๆก็แบบไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยอ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับ
แต่ว่าให้ปลอดภัย
ว่าการขี่ช้างนั่งช้าง มันต้องนั่งกันแบบไหน
มาหมูแบนดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวถ้าขึ้นไปแล้วเป็นร้องโอ้นี่นี่ไม่ได้นะครับมัน
เออไปร้องอุดอุดอ่ะช่วยหมูด้วยช่วยหมูด้วยอ่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้
ไม่ได้นะคะไม่ได้
อ่า หรือว่าจะเอาบุญส่งก็ได้ครับ
<laughs> เอาบุญส่งก็ได้วะเตยมัน
อ่า
ต่ำๆเนาะมันดูง่าย
บุญส่งมัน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 ต่ำๆมันดูง่าย มองง่ายเอาบุญส่งก็ได้ครับ
อืมเพราะว่าถ้าพี่แซมจะสูงไปเดี๋ยวจะมองไม่เห็นการนั่งนะคะ
เออมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น
เอามาเขาห่มกันเลยเถอะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ควานเต้ย อ่าโยนหญ้าให้อ่าบุญส่งก่อนแล้วจะมาโชว์โชว์ตรงนี้นะครับอ่า
อ่าโชว์ตรงนี้โชว์ขึ้นโชว์ขึ้นตรงนี้เลยตรงน้ำอ้อยเนี่ย
อ่าโชว์ขึ้นช้างนะครับ
อ่ะเราเปลี่ยนนะคะตะกี้ว่าจะไปพี่แซมแต่พี่แซมสูงเนาะ
ใช่ครับ สูงแล้วบางท
สูงแล้วก็
ี อาจจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นช่วงขาว่าต้องพับยังไงอ่าวางขายังไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
อืม
เดี๋ยวเรารอดูพระเอกเรากันครับดูพระเอกเรา
มาดู เราดูพระเอก ไม่ธรรมดานะคะเกร็ดสาระน่ารู้นะคะ มา
ง่ายๆที่คุณมองมองมองข้ามนะครับอืม
อืมง่ายๆที่คนมองข้าม บางคนนะเคยแต่เลี้ยงช้างคิดว่าเอ้าขึ้นไปแล้ว อ่ะ
มาแล้วมาแล้วพระเอกของเรามาแล้วครับ
ขึ้นได้แล้วก็แล้ว อืม
ไม่รู้ ช้างจะจำควานได้ไหมครับ
โอ้
อ๋อเพราะว่าควานใหม่
คอนใหม่
นะควานใหม่อ่ะ
<laughs> อ่ะทีนี้การขึ้นช้าง
เดี๋ยวจะให้อ่ะขึ้นเลยครับขึ้นเลย
อ่ะวิธีวิธีขึ้นช้างนะคะดู
อ่าวิธีขึ้นช้างนะครับดูครับ
นะสะกิดปุ๊บ
อ่า อ่า
โอ้อันนี้แต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะคะอ่าดู
อ่านี่ก็ขึ้นไปแล้วครับเนี่ยดูครับ
ส่งไปแล้วนะคะ
เท่มากนะครับธรรมดาก็ขึ้นเป็นคนที่ขึ้นช้างไอ้ช้านะครับเพราะว่าหนักตัว เดี๋ยวนี้ขึ้นคล่องแคล่วหน่อยอ่านี่ครับอ่าประการแรกนะครับถ้าขึ้นช้าง
<laughs> อ่ะ อืม
ที่อ่าซื้อมาใหม่
ซื้อใหม่เนาะ
ซื้อใหม่มาเลยครับเดี๋ยวว่า
ยังไม่รู้นิสัย
ยังไม่รู้นิสัยคือต้องนั่งแบบนี้นะครับนั่งคาบขาสองข้าง
นี่ขา ขาต้องคาบแบบนี้นะคะ
อ่า คาบอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับคือต้องคาบทั้งสองข้าง
อ่ะ ไม่ให้ดู
นี่
นี่คือคาบหย่อนขาลงนะคะเออ
อ่า ใช่ครับอ่า พอ ช้างเริ่มเริ่มนิ่งอ่าถ้าเราเหนื่อยขาฝั่งไหน อ่าฝั่งไหนเหนื่อย อ่านี่คืออ่าตรงนั้นไม่ต้องขึ้นมานี่ครับนั่งอย่างนี้
เออก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะท่าท่าที่สองอ่ะ
ให้สองคือแบบให้แบบธรรมะทแมงหน่อย
พับ พับข้างหนึ่ง
เพราะว่าช้างเริ่มรู้นิสัยกันแล้ว
อืม
อ่านี่ก็นั่งแบบนี้ได้นะครับนี่
อืมนั่งแบบนี้ได้อ่ะ
อ่านี่คือนั่งแบบถูกอ่าถูกถูกต้องนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนข้างได้ใช่ไหม
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนทางได้
เออเปลี่ยนได้
หรือว่าจะคุกเข่าสองข้างก็ได้
แบบนี้เออ
อ่าแต่ว่าห้าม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 เงยมาข้างหน้าเกิน
แล้วแล้ววิธีห้ามเหรอครับที่ห้ามให้ไม่ไม่ให้นั่ง
ฮะ วิธีห้ามมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ
เดี๋ยวอ่า มาวิธีห้าม
วิธีที่ไม่ถูกต้องครับ
อ่าไม่ไม่ถูกต้องอ่าประการแรกนะครับคือเราขี่ช้างไป ประการแรกคือฝั่งนี้อ่าหย่อนขาฝั่งนู้นลง อ่าฝั่งนี้เหยียบหูนะครับ อันนี้คือคือคือห้ามเลยนะครับนี่ห้ามเลยสมมติว่าขี่ไปเอออย่างนี้
เออ อันนี้คือห้ามเด็ดขาด เออบางคนสองขาเลยเออ
อ่าอย่างนี้ แต่คือสมมติว่าขี่ช้างไปนะครับเราขี่ช้างไปปึ๊บช้างเบรกแบบไม่รู้ตัวอ่ายังแบบไม่รู้ตัว
อืม ปึ๊บเออ
อันนี้คือขมำหน้าเลยนะครับอ่าตกหน้าแล้วบางทีนะครับอย่างนี้
อืม ตกหน้าแล้ว สะบัดหน่อยนึงสลัดหัว
ช้าง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พูดให้ฟังบางที
บอก
แบบนี้ปั๊บเดินไป อะไรมาข้างหลังไม่รู้ครับหันอย่างนี้ไปแล้วครับตกไปเลยครับเนี่ยตกไปแล้ว
อืม
อ่าบางเจ้าบางคนก็เหยียบเหยียบเหยียบอ่าฝั่งหนึ่งพับขาข้างหนึ่ง อ่าอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ
อืมไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
เพราะว่าบางที บางทีครับช้างไม่แน่นอน คือบางทีอาจจะตกใจอะไรก็ไม่รู้
อืม
หันนะครับหันคือเราไม่ได้ตั้งหลัก นี่ก็ตกได้นะครับ แล้วก็ไม่ให้เกียรติช้างด้วย
อืมเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ชั้นสูงเนาะไปเหมือนไปเหยียบหัวเขาเลยนะคะเนี่ย
นี่คือ ใช่ครับแล้ว แบบนี้อ่าแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับแบบนี้
แล้วก็แบบเออแบบนี้บางคนเห็นนะคะนี่แบบนี้อ่า
อ่าแบบนี้นี่ เหมือนกับว่า รบหลู่เขานะครับ
เอออันนี้เป็นการสาธิตให้ชมนะคะอ่า
ใช่ครับนี่ก็อยากให้รู้นะครับ
แล้วแล้วก็บางคนนะคะเห็นกันเยอะเนี่ยหย่อนขามาข้างหน้าเลยค่ะ
โอ้ แบบนี้นะครับแบบนี้
นี่โอ้โหสบายมากนั่งช้างแล้วก็ร้องเพลง
แบบนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ผิดเรงครับ
ผิดมากเลยค่ะแบบนี้
อ่าผิดมากสำหรับคนที่นับถือประกรรมนะครับอย่าง
อืม
เราเรานะครับแต่ว่าบางคนเขาไม่นับถือ
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สมมติสมมติว่าถ้ามีเหตุอะไรมา อย่างนี้นะครับ เป็นท่าที่ตกง่าย
อืม
ตกง่ายกว่าเพื่อนที่สุดเลยนะครับท่านี้
อืม
อ่าแต่ว่านั่งสบายที่สุด
สบายที่สุดโอ้โห
แต่ว่าเป็นการลบหลู่แล้วก็เป็นการ อ่าไม่ระมัดระวังที่สุดท่านี้นะครับ
อืม ท่านี้
อ่าไม่น่าจะเรียนรู้อันนี้คือเป็น
อ่าบางคนนั่งแบบโอ้โห <laughs> เออร้องเพลงไปด้วยนะครับร้องเพลงไปด้วย
อ่าดีขาสองกระเดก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 อ่าลองเพลงถือปากด้วยเอาลองมึง เอ
<laughs> ไอ้ยอย่างนี้นะครับ
อ อย่างนี้แหละครับอ้าวอันนี้คือโทษแล้วครับอ่าอันนี้ไม่ถูกต้อง
<laughs> อย่างนี้นะครับอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะอ่า
อันนี้ก็ต้องขอโทษอ่าพ่อพลายบุญสมด้วยนะครับก็อยากให้พ่อพ่อแม่เอฟ
อ่า อ่า ให้พ่อพ่อแม่เห็น
ซีได้รับรู้
เห็นภาพนะคะ
ใช่ครับอ่าถ้าอย่างนี้คือนั่งแบบนี้ดี
อืมดีที่สุด
นี่นั่งแบบนี้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้า
ปลอดภัย
ถ้าเราเหนื่อยคือการผ่อนคลายก็พับ ขาข้างหนึ่งแต่ห้ามเหยียบหู
อืม ห้ามเหยียบหู
อ่าแบบนี้ครับนี่คือการผ่อนคลายอ่าหรือว่าพับสองขาก็ได้อืมก็
อืม พับสองขาก็ได้เออ
คือได้อย่างนี้ได้นะครับนะเพราะว่าเป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุดนะครับท่านี้
ปลอดภัยอืม
ถ้าช้างบีบถ้าอะไรขาเราก็
ขาเราก็ยังเกี่ยวไว้เนาะ
เกี่ยวที่ใบหูไว้ได้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของส่วนบุคคลนะครับ
อืม อืม
อ่ารู้ไว้ ให้ใส่บาเบกหามนะครับอ่า
อืม
รักดีหามจั่วรับชั่วหามเสานะครับ
อืมวันนี้อันนี้อะไรนี่รักอะไรนี่
อันนี้ริงกิงกองนะฮะริงกิงกองอ่านี่ก็เป็นศาสตร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่มาอ่าสอน
อะไร อ่ะ ฟังไหมครับเมื่อกี้
อ่าให้กับสำหรับอ่าบางคนนะครับที่ อ่าอยากเลี้ยงช้างอยากมีช้าง
อืม
แต่ว่าที่สำคัญนะครับต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่
ใช่ครับอย่าไป อย่างเช่นอาจารย์
ใช่ว่าเขาพูดไม่ได้แล้วก็เนาะ
อย่างเช่นอาจารย์ก็ว่าช้างเห็นเราเราเห็นช้างทำอะไรก็ไม่อดตายนะครับเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ
อืม อืม ใช่เขาเลี้ยงเราเราเลี้ยงเขาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับคือถ้า อ่า เราไม่เห็นช้างช้างก็ไม่เห็นเรานะครับ
อืม
ก็เหมือนเหมือนกันนะครับไงก็ฝากให้คิดนะครับ เชิญครับยังไงก็ขอบคุณพรีเซนเตอร์ของเรานะครับแล้วก็
พรีเซนเตอร์ของเรานะมาจากแดนไกล
จากแดนไตบ้านนนมวล
บ้านนนหมวนนะ
อ่าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
สามหนึ่งห้าศูนย์สนใจติดต่อ
อะไรสามหนึ่ง
อ่า
<laughs> รหัสไปรษณีย์ละสามหนึ่งห้าศูนย์
อ่ายังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพิธีกรก็สำหรับอ่าพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
เออ ขอบคุณค่ะนี่ก็ พรีเซนเตอร์อ่ะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม ใช่ครับยังไงก็ เราก็จะหาอ่า
คอนเทนต์
คอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะ
อ่าตัวเรื่อยวิธีการ
เอาใหม่ได้ไหม ช่างอีพีเอ่อทำช้างถูกขี่ช้างถูกอ่ะ
นะ
อ่ะก็นี่ไงขี่ช้าง
ก็เมื่อกี้สอนแล้วไม่ได้เห็นเหรอครับ
เออ
เห็นฮะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วจะจะทำยังไงครับต้องปฏิบัตินะครับ
เออ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คือการสอนให้หมูเบรนนะครับ
อืมรุ่นต่อรุ่นไปเนาะ
อ่ารุ่นสู่รุ่น
เขาอาจตอนนี้เขาอาจจะยังขี่ไม่ได้นะคะอ่าแต่เราก็จะปลูกฝังไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า ครับผม
อ่า ยังไงก็นะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ
อ่าวันละนิดจิตแจ่มใส
อ่าท่านใด อ่าถ้า ความรู้ของเรามีประโยชน์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะว่าอ่า
ครับ
หรือว่าอยากให้เราอ่า บอกวิธีการแบบไหนอีกเนาะสนใจแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเสนอเรามาได้
อ่าถ้า
อ่า ถ้าทำได้เราก็จะทำเออ
เรา เราก็จัดให้เลยนะครับจัดให้เลยไม่รอช้านะครับเพื่อเป็นเกร็ดความรู้
ไปไปไปฝากช่องไว้ครับ
มามาดูมา
ไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอ๊ะ
เรื่อยๆเลย
<laughs>
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติก่อนนะครับโอ้ไม่ขอยุติดีกว่า
ไม่ไม่ใช่ไลฟ์สดนั่นเอง
อ้าวขอโทษนะครับขอโทษเพราะว่าบางทีก็ติดกับการไลฟ์สดนะครับยังไงก็
เออ อืม
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันคนเมืองฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ สู้ๆครับ ยังไงก็อย่าลืมในช่องพลายแซมสันขวัญ
ขวัญเมืองอย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
ในช่อง เอาใหม่ที่ในช่อง
ในช่องพลายแซ่บปัดพัดเมือง
<laughs>